สวัสดีครับวันนี้มาดูอีกคลิปนะครับพอดีไปค้นเจอมา power supply ที่เสียนะครับ อาการก็คือใส่ไฟให้ไปแล้ว ไม่มีโวลต์ออกมาตรงนี้นะครับ นี่ ดูจาก รูปลักษณ์ภายนอกแล้ว น่าจะพอซ่อมได้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าซ่อมไงนะครับ มานะครับ อันดับแรกก็ใช้มิเตอร์คู่ใจก่อนนะครับ ตั้งปี๊ดเหมือนเดิมครับ เรามาเช็ค Input ก่อนนะครับว่า voltage ตรงนี้ ว่าบอร์ดฝั่งนี้ช็อตไหมนะครับ จิ้มกันเลย ถ้าเงียบโอเคไม่ช็อตแสดงว่าภาค High Volt ไม่ช็อตนะครับมาดูภาค Low Volt บ้าง อันนี้คือขาออก 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้ ช็อตไหม ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อต ไม่ช็อต แต่นะครับทุกคนดูครับ โอห์มขึ้น 128 โอห์ม นิดหน่อยครับ แสดงว่าต้องมีอะไร leak นะครับเนี่ยอย่างนี้ ได้ลุ้นครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า อะไรจะเสียนะครับ นะครับ step ต่อไปครับ เปิดปรับที่วัดค่า C ครับ ตอนนั้นในบอร์ดเรามี C อยู่ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็เช็คทั้ง 3 ตัวเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ขั้วลบอยู่ตรงนี้ ครับ ก็เช็คเลย ขึ้น 68 ไมโครฟารัด นะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวข้างมันเขียนว่า 68 ไมโครฟารัด โอเค สียังดีอยู่นะครับ ตัวนี้ต่อครับ ลบตรงนี้ บวกตรงนี้ปุ๊บ อันนี้0นะครับ ตัวนี้เสีย 1 ตัวนะเหลืออีกตัวหนึ่งตรงนี้ลบ ลบบวก นี่ก็0นะครับ C เสียนะครับ สองตัวนี้เสีย ก็เดี๋ยวไปหามานะครับว่า ซื้ออะไรมาตัวไม่กี่ตังค์นะมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าหลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วจะใช้ได้ไหมนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ เปลี่ยนสีเรียบร้อย 2 ตัวนะครับ อันนี้ผมไปใช้หลอด ไฟนะครับ ต่ออนุกรมเข้ากับโหลดนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า ถ้าเกิดหลอดสว่างฟุบแสดงว่านี่ช็อตนะครับ แต่ถ้าเกิดหลอดแวบเดียวแล้วหายแสดงว่าไฟเข้าบอร์ดใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะฮะ เตรียมตัวนะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ แวบหนึ่งแล้วหายแสดงว่าบอร์ด นี้ถ้าไฮโวลต์ไม่ช็อตนะครับ ทุกคนดูครับ ไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาวัดโวลต์กันนะครับ เดี๋ยวมาวัดโวลต์ออกกันนะครับ ไฟเข้าเรียบร้อย หลอดไฟติดแล้วนะครับ วัดดูเลยครับ โจ๊ะ 12.25 โวลต์นะครับออก โวลต์ออกครบนะครับ ใช้ได้ครับ 12.25 นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาต่อ test load กันนะครับ นะครับ มาต่อ test load ดูนะครับ อันนี้เป็น hub 3 คอมนะครับ เดี๋ยวดูไฟตรงนี้นะครับ เปิดไฟนะครับ 1 2 3 ปุ๊บ นี่ โอ้โห ไฟติดครับ ใช้ได้ครับ เห็นไหม ไฟแวบๆแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แวบแวบแวบแล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเราถอดสายแลนออก มันก็ต้องดับ นะฮะ ไฟ power ติดแล้ว 1 อันนะครับ โอเคครับ แหม ถือว่าผ่านนะครับ ในการซ่อมนะครับ ถ้าไงก็ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ